สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาเซเว่นกัน มื้อนี้ซื้อของพี่น้อง บ่เคยซื้อดอก แต่สิเข้ามาซื้อ <coughs> มื้อนี้ว่าสิได้หยังเนาะ ลองซื้อกินกันเบิ่งเนาะ พี่น้องเอ้ย เอาเลยครับผม ซื้อหยัง เว้าบ่เป็นบ่เนาะ พี่น้องเนาะ <coughs> เอาหยังก็เอาตั๊ว จักบาท เออ นั่นแหละ มีเงิน 50 บาทนะพี่น้อง มีเงิน 50 บาท ซื้อได้หยังมื้อนี้ <laughs> สิได้หยังกินเนาะมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันอีก ได้อันเก่าบ่จ๊ะพี่น้องเอ้ย จักบาท เอาโลด
เอาน้ำเขียวเนาะ เอาใส่ถุง
เนาะ โอ้ย เบิ่งกัน จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อ เงินก็บ่มี เงินก็บ่ทันออก <laughs> หากินไปก่อนเนาะ มีเงิน 50 บาทติดถุง มื้ออื่นก็สิไปจ่ายตลาดอีกเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายอยู่ตลาด เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำ พี่น้องถ้าเบิ่งและก็ติดตามนำเด้อ เบิ่งนำกัน เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดหยังเนาะลูกพี่เอ้ย มันบ่ได้เก็บความเย็น ป้าบ่
มันใหญ่นะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย สิซื้อหยังเนาะพี่น้อง เพิ่นอยากได้แก้วอันนี้ หึ ไปเฮ็ดหยัง ไปละเล่นเด้ ให้เล่นเด้ ไปละเล่นเด้ ขนมก็อยากอยู่พี่น้องเอ้ย แต่บ่มีเงินซื้อ <coughs> อันนี้คือหยังเนาะ สนใจสินค้าและบริการโทร เอาไปจ่าย ก็จ่ายเพิ่นติแหละ เพิ่นถ่าคิดตังค์เนาะ เพิ่นกำลังจ่ายเงินเนาะ เฮาจ่ายบ่เป็นเนาะ เฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะ อู้ ลืมพวงมาลัยเด้นะ ว่าสิไปบูชา บ่ได้บูชา ไป คือยังมาลุงตุงติงเนาะ ไปกลับกันพี่น้อง อ้วนหลาย เมียผมอ้วนหลาย ไป ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง ร้านผู้สาวเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวมีผู้สาวเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่หั่น เป็นผู้สาวผมเองเนาะ แต่ผมบ่กล้าบอกเมียผมซื่อ ไปพบกันอยู่ห้องพี่น้อง อ้าว พี่น้องเอ้ย ฮอดห้องแล้ว ได้หยังแล้วมื้อนี้ เฮ้อ
ได้ลูกชิ้นกับขนม
ได้หยังเกาะ
ลูกชิ้นกับขนม
ใช่ ให้พี่น้องเบิ่งนำดูเลย
แล้วก็
เลือด ก้อนเลือดพี่น้อง ก้อนเลือด ครึ่งกิโลพุ้นนะ เมียผมอ้วนแฮงคัก น้องสาวเนาะ ให้มันไปล้างหม้อ ซื้อน้ำเขียวมากินมันพี่น้องเอ้ย หลังเลิกงานก็มาเฮ็ดกินอยู่ห้อง พอให้มันอยู่ท้องเนาะแต่ละมื้อ เดี๋ยวเฮาจั่งสิกินกันใหม่มื้ออื่นพุ้นแหละ ตอนบ่าย 3 เนาะ เข้างาน เฮาเฮ็ดหยังแล้ว เฮาจั่งพากันกินอีกเนาะ พี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยมื้อนี้สิได้กินหยังอีก เดี๋ยวเบิ่งกันอีกว่า บ่มุมอันเก่าพี่น้องเอ้ย 5 มื้อเลย กินก๋วยจั๊บนะ ต้มก๋วยจั๊บ 5 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฮ้อนหลายนะพี่น้อง ผู้สาวล้างถ้วยพี่น้อง อะไร เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเขาเฮ็ดแนวกินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เปิดเบิ่งดู อีหยังอีกล่ะพี่น้องมื้อนี้ ว้าย อันเก่าอีกแล้วมื้อนี้
อันเก่าอีกแล้ว
ว้าย เจ๊นุ้ยกับสามีพากินอีกแล้วมื้อนี้ กินก๋วยจั๊บอีกแล้วพี่น้อง กินก๋วยจั๊บอีกแล้ว ได้เครื่องหยังก็เปิดเบิ่งดูมื้อนี้ ได้เครื่องหยัง ได้ลูกชิ้นกับก้อนเลือดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ ก้อนเลือดจักบาท
6 บาท
บ่เบื่อบ่
บ่
บ่เบื่อบ่ ใส่กะหล่ำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ใส่กะหล่ำเหลือเจ๊เพิ่น ร้านเจ๊เพิ่นเหลือน้อยหนึ่ง คันเอาไว้มันสิเน่าเนาะ มักกะแท้เนาะ มักหลาย มักกะแท้พี่น้องเอ้ย เส้น เอ้ย อิหยังก็ก๋วยจั๊บ เอาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ ลืมได้นี่ เห็นกล้องแล้วเฮ็ดจั่งใด
สบายดี
เออ ลืมกล้องแล้วเฮ็ดจั่งใด
สวัสดี
เออ หางานมา อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย หาเงินช่วยกัน อ้าว
หาเงินมาซื้อก๋วยจั๊บ
บอกเพิ่นติละ หาเงินมา
หาเงินมาซื้อก๋วยจั๊บ
เออ ฝากเบิ่งแหน่ก็หาเว้าเป็นนั่นก็ ฝากเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ฝากติดตามแหน่เด้อ
คลิปพวกเฮาก็เฮ็ดประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สาวลาวพากินอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย เส้น แต่เส้น
คือน้อยแต่ว่ามัน
ต้มให้มันเบิด เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
มื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ย สิเป็นหยังเนาะ เบิดเส้นแล้วสิเป็นมาม่า ผมสิซื้อมาม่ามาไว้เด้ ซื้อมาไว้ในห้องเอาไว้กินซุมเฮานั่นแหละ โอ้ย แต่แซ่บอยู่พี่น้อง มันมีลูกชิ้น ผมมักลูกชิ้นในมัน เอาไว้ต้มพี่น้อง ต้มเบิ่ง เอ้ย แซ่บบ่ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอา คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ฮู้จักแล้วว่าจะกินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้ ต้มก๋วยจั๊บเนาะ เนาะ ของเฮาก็สิประมาณนี้แหละ ที่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ห้องน้อยๆ อยู่นำกันสามเอื้อยน้อง โอ้ย แต่แซ่บอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะ มาก็จบคลิปเพียงแค่นี้ ฝากด้วยเลย ติดตาม
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
ฝากติดตามหน่อยเด้อ
บอกดีๆ บอกดีๆ บอกดีๆ